หมามแพลว่าเป็นพระหม่ที่ขึ้นชื่อของชาวภูไทยกาลสินเลยนะโ Oh my god สวยมากสวยมากแบบนี้ต้องขอออฟฟิศมาประจําที่เมืองไทยแล้วมัง้ง No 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 ของไทยสวยขนาดนี้ถ้าไอามาทำงานที่นี่ไอต้องซื้อของจนตัวหมดแน่แน่เออหมายถึงหมดตัวหรือเปล่าคะอ้ยใช่ใช่หมดตัวไอพูดเผ็ด พูดผิดนี่รู้ไหมถ้าสมัยนั้นสมเด็จพระพันปีไม่ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปะชีพงานศิลปะหัตถกรรมของไทยโดยเฉพาะการทอผ้าไหมคงไม่เป็นที่รู้จักและนิยมแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้หรอกนะโอ้ถ้าเป็นแบบนั้นเสียดายตายเลยไอเดินทางมาทั่วโลกของแบบนี้ไม่มีที่อื่นแล้วนะฉันอยากเห็นไปดูกันเถอะ จังหวัดกาลสินพุทธศักราช2537โอ้ยพี่บัวสีไปส่วนผู้อื่นทถอโอ้ยพี่ว่าแพ้ว่าผืนนี้แม่ค้าลาท่อดได้งามอิลีสันบวไไวแล้วตอนนี้กับป้วยเฮ็ดบวไไวดอกโอ้ยแล้วค้าแก้วละ่ะไปแล้วเด้ออีแม่ข้าแกว้วเองสิไปใส่มันสิไปเห็ดงาได้กุง้ง อยู่บ้านเฮาทำแต่หน้าทำแต่ไรมันบ่พ่อกินเองสิไปเหตุยังวิ่าคว่ำหูท่อผ่าแพทว่าของแม่เองกับมี่แล้วตอนนี้พราซินีท่านส่งตั้งกลุมท่อผ่าหมายแพทว่าและโครงการศิลปาชีพยุการะศิลแลว้วคนบ้านเฮาก็ไปเป็นสมาสิกหลายคนอยู่คันเองเข้าร่วมกับเมีอาชีมีราล่ใดเมื่อต้องลำบากไปเหตุงานอยู่มองอื่นโอ้ยบ่เอาเดอกปา เฮ็ดไปกับบัหูสิขายผู้ใดเดี๋ยวนี้ม่มีไผเขาใส่กันแล้วมันเซยมันบโมอดเดินเอานี่แมวผู้ใดนี่แก,นแก้วเฮ้ยเองเบิ้งนี่ก่อนข้าแก้วนี่เป็นแพร่ว่าที่ทรงเขาประกวดเมื่อปีก่อนการประกวดผ้าไหมมีสุปีเขาร่อทรงประกวดกันแทบส่จังหวัดทั้งมัดมีคิด หางกระลอกพื้นเรียบลวดแพรว่าของบ้านเฮาขันประกวดสนาคนทั่วไปกระสิหูจักผ่าบ้านเฮาหลายขึ้นขายได้หลายขึ้นเมื่อเขาเป็นสมาชิษศิลปาชีบก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเก่าหลายบ่ต้องลำบากจากบ้านไปใสได้ดูแลพ่อแม่ท่านมาซอยเฮาใดอิหลี ริหนูก็บ่อยากไปดอกอยู่บ้านเรามีกินหนูก็อยากอยู่มันเหตุจังไหนหนูเรื่องไปเบิดแล้วว้าวสีเคียวนี่มันอะไรสวยจังเลย อืมนี่คือปีกมแมลงทับมแมลงชนิดหนึ่งของไทยที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงฟื้นฟูงานปากปีกมแมลงทับที่มีมาแต่โบราณแล้วให้สมาชิกศิลปาชีพมาฝึกทำนี่เป็นตัวอย่างที่ท่านใช้ปักบนชุดโขนนะ่ะ Amazing ไอไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนเลย oh ไอเต้นตื่น วันนี้ได้รู้ว่าสมเด็จพระพันปีได้ทรงก่อตั้งศิลปาชีพเพื่อช่วยให้ชาวบ้านที่ยากจนให้มีไรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีและยังทรงส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณให้อยู่คู่ชาติเป็นนาน,าน ยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้โขนของไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วยนะพี่ครับพี่ครับพี่ทำอะไรกันอยู่หรอครับก็ฝึกโขนไงฝึกโขนจะไปแสดงโขนศิลปาชีพกันหรือเปล่าคะก็โขนศิลปาชีพเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะสิโห